เรียนท่านรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ผู้แทนจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี ท่านผู้อำนวยการกองสาธารณสุข ท่านนิมลาสวัสดิ์พันธ์ และคณะวิทยากรทุกท่าน รวมทั้งผู้มีเกียรติที่เข้าอบรมในครั้งนี้ กับผมนายสิทธิพล ลาหวณิช รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมฟื้นฟู บุคลากรประจำหน่วยปฏิบัติการฉุกเฉิน จังหวัดอุบลราชธานีรุ่นที่ 6 ในวันนี้ ในวันที่ 17 ถึง 18 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ตามที่ได้กล่าวรายงาน ทราบว่าการแพทย์ฉุกเฉินเป็นบทบาทหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการบริหารจัดการแพทย์ฉุกเฉินในพื้นที่ และทราบถึงรูปแบบการจัดการระบบการแพทย์ฉุกเฉิน และทิศทางการพัฒนาระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินของจังหวัดอุบลราชธานี การพัฒนาบุคลากรประจำหน่วยปฏิบัติการฉุกเฉิน มีความจำเป็นและสำคัญเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะหน่วยปฏิบัติการการแพทย์ฉุกเฉินระดับต้น และหน่วยปฏิบัติการแพทย์ฉุกเฉินเบื้องต้น เพราะเป็นหน่วยปฏิบัติการแพทย์หน่วยแรกที่พบผู้ป่วยฉุกเฉิน การประเมินสภาพผู้ป่วยและการช่วยเหลือณจุดเกิดเหตุ การช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐานจำเป็นต้องได้รับการทบทวนความรู้ที่เป็นปัจจุบันและทันสมัย รวมถึงมีการฝึกปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับการบริการการแพทย์ฉุกเฉินที่รวดเร็ว ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ลดอัตราการเสียชีวิต และความพิการอาจเกิดขึ้นได้ สุดท้าย ผมขอขอบพระคุณคณะวิทยากรจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ โรงพยาบาล 50 พรรษา มหาวชิราลงกรณ์ โรงพยาบาลชุมชนในสังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กับผมขอเปิดการอบรมโครงการการฝึกอบรมฟื้นฟู บุคลากรประจำหน่วยปฏิบัติการฉุกเฉิน จังหวัดอุบลราชธานีรุ่นที่ 6 และให้การอบรมสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์และเป้าหมาย ขอขอบพระคุณครับ
ใครบ้างจะรู้นาทีต่อไป จะพบเรื่องร้ายหรือดี ไม่มีสักคน อะไรจะเกิดกับชีวิต ไม่ว่าใครจะมีหรือจน ไม่มีสักคน ล่วงรู้ชะตากรรม เพียงแค่อยากให้เห็นว่ามีฉันอยู่ ให้เธอได้รู้ว่าใจห่วงใยทุกอย่าง เมื่อไรที่เจ็บที่โชคร้าย เมื่ออันตรายมาไถ่ถาม อยากให้เธอจำว่าเธอยังมีฉันอยู่ ฉันอยู่ตรงนี้ ทุกๆนาทีเพื่อเธอ เมื่อไรที่เจอเรื่องร้ายเธอยังคงมีฉัน จะหนักจะหนาแค่ไหนให้โทรหากัน จดจำเบอร์ฉันเอาไว้ เมื่อทุกข์ภัยมาถึงตัว 1669 เบอร์โทรใจฉัน ในนาทีที่เธอต้องการ ฉันไม่มีข้อแม้ใดๆ ยังพร้อมเพื่อเธอ ที่ไหนอย่างไรเมื่อไร จะเกิดอะไรไม่ต้องเกรงใจ ฉันอยู่ตรงนี้ อย่าลืมเบอร์นี้ เธอยังมีคนคอยห่วงใย ฉันอยู่ตรงนี้ ทุกๆนาทีเพื่อเธอ เมื่อไรที่เจอเรื่องร้ายเธอยังคงมีฉัน จะหนักจะหนาแค่ไหนให้โทรหากัน จดจำเบอร์ฉันเอาไว้ เมื่อทุกข์ภัยมาถึงตัว 1669 เบอร์โทรใจฉัน ในนาทีที่เธอต้องการ ฉันไม่มีข้อแม้ใดๆ ยังพร้อมเพื่อเธอ ที่ไหนอย่างไรเมื่อไร จะเกิดอะไรไม่ต้องเกรงใจ ฉันอยู่ตรงนี้ อย่าลืมเบอร์นี้ เธอยังมีคนคอยห่วงใย